ผึ้งนะครับ ถ้าเราตีตอน เช้า อากาศหนาวเนี่ย มันจะไม่ค่อยแตกนะครับผม แต่ถ้าเราไปตีตอน แดดร้อนๆนะครับ คือผึ้งมันออกหากินแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะต่อยเราเนี่ย เยอะนะฮะ เยอะกว่าตอนอากาศ เย็นนะครับผมเพราะเย็นเนี่ยผึ้งมันไม่ค่อยบินออกจากรังนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ดุนะฮะแต่อย่าไปลีลานะครับผมถ้าลีลาส่วนมากผมก็จะโดนนะครับผม สวัสดีครับผมเดี๋ยวชมคลิปเต็มกันนะครับผมถือว่าพวกนะวันนี้ขี่มาดูมิมดูผึ้งนี่แหละ ตัวยังไม่ออกหากินเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ หาดูข้างๆคลองนะครับทั้งผึ้งทั้งมิมนะครับผม ทั้งบ้านผม2 ปีแล้วผึ้งมัน ไม่ค่อยมีอาหาร พอถึงฤดูลงมาเนี่ยก็จะลงนะครับช่วงฝนใหม่อย่างเงี้ยนะครับจนถึงหนาว พอเลยหนาวไปหน่อยเนี่ยมันจะขึ้นเขา นะครับ ก็ทยอยขึ้นเขาไปเกาะต้นหลายๆรังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวดูพุ่มนี้แป๊บครับ นี่ก็ขี่ตามคลองนะเลาะไปดูเรื่อยๆนะครับ ดูมาเรื่อยๆก็ มิมยังไม่เจอนะฮะพอดีมองไม่เห็นผึ้งนะครับ ตัวยังไม่ออกหากินเลยนะ สังเกตนะครับผมตัวไม่ออกหากินเลยนะครับ ส่งนี้ตีได้นะครับผมอาจจะแก่ ไปเดี๋ยวลุ้นกันนะครับผม ฟุกครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมีน้ำมากน้อยเพียงใด น้ำอาจจะน้อยนะครับ ก็ขอตั้งกล้องจะๆหน่อยนะครับผม เพราะว่านานๆจะเจอต่ำๆนะ ที่มัน ตีง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับผม ครบก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่ น้องๆถามกันหลายท่านหลายคนนะครับผม เนี่ยฮะ ผมก็ใช้ใบพงเนี่ยฮะแล้วก็เครือเถาแห้งๆนะครับผม ใช้ได้หมดให้มันเกิดควันอย่างเดียวนะครับ ก่อนเข้าผึ้งอยู่หน้าผมนะฮะ น้องก็จุดครบ เนี่ยฮะผึ้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยน้องๆก็จุดคบก่อนนะครับผม ก่อนเข้าไปเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะผึ้งนะครับอยู่ข้างหน้าเองนะครับผม ถ้าเข้าผึ้งนะครับผมก็ จุดคบก่อนนะครับ เนี่ยครับ จุดให้เกิดควันนะครับผม ให้ตั้งลงแบบนี้นะฮะพอตั้งลงแบบนี้พอได้ที่เนี่ย โอเคฮะแค่นี้ก็ ผึ้งก็ไม่กวนแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอเฉาะแป๊บนึง แบบนี้ยังไม่โดนควันนะครับ ผึ้งนะครับถ้าเราตีตอน เช้า อากาศหนาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกนะครับผม แต่ถ้าเราไปตีตอน แดดร้อนๆนะครับคือผึ้งมันออกหากินแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะต่อยเราเนี่ย เยอะนะฮะ เยอะกว่าตอนอากาศ เย็นนะครับผมเพราะเย็นเนี่ยผึ้งมันไม่ค่อยบินออกจากรังนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ดุนะฮะแต่อย่าไปลีลานะครับผมถ้าลีลาส่วนมากผมก็จะโดนนะครับผม ประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวผมขอหน่อยนึงนะ ขอสักหน่อยนึงนะครับผม อย่าว่ากันนะครับผมผึ้งหลายเที่ยวนะครับ คือผึ้งเนี่ยหลายเที่ยวมากนะครับ ขอตัวอ่อนนะครับผม หน่อยเดียว <laughs> นะครับขอแค่นี้นะฮะ ขอแค่นี้ครับผม ส่วนอันนี้มันประปรายนะครับปล่อยให้มันถอดไปนะครับผม น้ำไม่มีนะครับ แรงจัดนะครับผม ก็ไฟเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมต้องดับนะฮะ อ่ะมาต่อยนะครับเริ่ม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปตลอดนะครับผม หมามาครับผมเต็มเลย จะเอ๋อะไร เจ้ามาจากไหนกัน หื เจ้ามากับใคร ไปครับผมเริ่มต่อยเพราะว่าลีลาจัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะฮะสวัสดีครับ